ธุรกิจไม้พยุงค่ะ
พยุงครับตั้งแต่แรกเลย
ได้ไปรู้จักกับร้านค้าไม้เก่า
ครับ
เขาหาไม้ประเภทนี้ให้หน่อย เริ่มหาให้เขาพอหาให้เขาเสร็จปั๊บคนฝั่งทางประเทศเราติดต่อไปหาหนูอยากได้แบบเนี้ยหาให้หน่อยเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนมาจากหาให้ไม้เก่าแล้วเขาให้ต้นละ500ต้นละพันให้หาให้
ครับ ครับ
ก็มาเปลี่ยนให้คนลาวคนลาวก็ให้ต้นละพัน 1,500หาได้เยอะขึ้นมาหน่อยเฮ้ยเรามองเห็นแล้วมันเยอะก็เหมือนปกติคนทั่วไปได้เงินเยอะโลภ
ครับ
ก็ทำไปเรื่อยๆเปิดร้านใหญ่โต
ครับ
มีที่มามันไม่มีที่มาที่ไปดิ
คือผมถึงบอกว่าเอกสารนะฮะมันสำคัญ
มันไม่มีที่มาที่ไปค่ะ
เอกสารเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณมีเอกสารตั้งแต่แรกจบเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราก็จะมาคุยถึงเรื่องของไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนก็คือมันเป็นพยุงสายพันธุ์ที่แพงกว่าพยุงไทยเนี่ย15 เท่าทุกคนรู้กันนะครับว่าพยุงไทยเนี่ยแพงขนาดไหนพยุงไทยเนี่ยแพงนะครับลูกบาศก์เมตรหนึ่ง3 ล้านบาทนะฮะลูกบาศก์เมตรก็คือไม้ท่อนที่ตัดออกมาเป็นปริมาตรเนี่ยนะครับ price per cubic meter ก็คือลูกบาศก์เมตรละ3 ล้านบาทแต่ว่าไอ้ตัวไม้ฮวงหัวลี่นะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้มูลค่าเนี่ยมันแพงกว่าพยุงไทย15 เท่านะก็คือว่า คิวบิกเมตรละ45 ล้านบาทอันนี้เป็นราคาจากชาร์ตตารางราคาของการซื้อขายไม้นะครับในประเทศจีนนะฮะแล้วก็ในประเทศจีนเนี่ยคือผมไปดูงานในประเทศจีนและประเทศเวียดนามมาเนี่ยบ่อยมากนะครับไปดูเกี่ยวกับเรื่องของไม้ฮวงหัวลี่อย่างเดียวเลยวันนี้เราอยู่กับ คุณ รบกวนแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิรินทร์แพงๆค่ะอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อเล็ก
ครับเจเล็กนะครับ เขาเรียกว่าเจเล็กนะฮะ ก็คือว่าคนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้พยุงมาก่อนนะฮะเราอยากจะมาคุยกันว่าทำไมท่านถึงเปลี่ยนความคิดนะครับจากพยุงไทยกลายมาเป็นสนใจพยุงฮวงหัวลี่พยุงถูกกฎหมายพยุงสายพันธุ์ที่มาจากจีนจากเวียดนามนะฮะทำไมถึงไม่ทำพยุงไทยต่อเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่า ไม้พยุงฮวงหัวลี่พยุงตัวนี้คือมันเป็นพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศแล้วตัวนี้มันติดบัญชี2คือพืชสกุลพยุงทุกอย่างเนี่ย สกุลดัมเบอร์เกียมันจะติดบัญชี2นะฮะบัญชี2ไซเตสก็คือไซเตสคืออนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะเป็นแขนงหนึ่งขององค์การสหประชาชาติมีสมาชิก183ประเทศเพราะฉะนั้นการที่คุณจะส่งออกไม้นะครับพยุงไม่ว่าจะเป็นจากประเทศไหนก็แล้วแต่ในโลกนี้ประเทศจีนจะนำเข้าก็ต้องผ่านต้องมีใบไซเตสนะครับเพราะฉะนั้นใบไซเตสนี่สำคัญมากถ้าคุณไม่มีใบไซเตสส่งออกไม่ได้ทุกอย่างจบนะฮะเพราะฉะนั้นสำคัญตั้งแต่แรกสำคัญตั้งแต่ที่ท่านปลูกแล้วนะฮะท่านปลูก ปลูกกล้าที่มันขึ้นทะเบียนกับไซเตสอันนี้คือต้นกล้าที่ขึ้นทะเบียนกับไซเตส 100% ทุกต้นขึ้นทะเบียนกับไซเตสประเทศไทยนะครับแบบนี้เลย ขึ้นทะเบียนของไซเตสประเทศไทยมันก็เวลาส่งออกมันก็จะมีใบ Export Permit ส่งออกได้จริง 100% อันนี้เราพิสูจน์แล้วนะครับว่าเราส่งออกต้นกล้าแบบนี้นะครับไปยังประเทศสหภาพเมียนมานะครับคือพม่านี่ 500,000 ต้นส่งออกไปยังประเทศลาวสปป.ลาว 500,000 ต้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่การันตีได้แล้วว่ามันส่งออกได้จริงแล้วนำเข้าก็สามารถนำเข้าได้จริง 100% เพราะถ้าพวกนี้นะครับไม้พวกนี้ที่ติดบัญชีไซเตสเนี่ยถ้าไม่ถูกต้องจริงนะครับแม้แต่ต้นเดียวท่านก็ออกจากประเทศไทยไม่ได้ ท่านก็นำเข้าประเทศไทยไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะด่านสากลทุกด่านในประเทศไทยหรือว่าในระหว่างประเทศเนี่ยทั่วไปเนี่ยเขาจะถามเลยว่าต้นไม้พวกนี้ซึ่งเป็นไม้พยุงเนี่ย มันติดบัญชี2ไซเตสเนี่ยคุณนำเข้ามาส่งออกไปคุณมีเอกสารหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้นกล้าเถื่อนนะครับที่ท่าน ปลูกเองอะไรเองโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับ กรมวิชาการเกษตรหรือไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับไซเตสเนี่ยตัวนี้อันตรายมากนะครับเพราะท่านเสียเวลาปลูกเนี่ยพืชสกุลเดเบเกียคุณเสียเวลาปลูก ไม้พยุงเสียเวลาปลูกเป็น10 20 30 ปีเนี่ยแล้วท่านส่งออกไม่ได้เนี่ยทุกอย่างจบนะฮะเพราะฉะนั้น เรื่องของกฎหมายสำคัญมากและผมอยากจะเน้นย้ำนะครับว่าการที่เราทำถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันทำให้ธุรกิจเราเนี่ยสบายใจแล้วก็ ความต้องการในตลาดจีนตลาดเวียดนามมันมีความต้องการสูงมากนะครับคือยังไงก็ไม่พอขายแน่นอน 100% อยากจะฟังครับจากเจเล็กนะฮะเจเล็กว่าเจเล็กไปทำธุรกิจนี้ได้ยังไงฮะทำธุรกิจ
ธุรกิจไม้พยุงค่ะ
พยุงครับตั้งแต่แรกเลย
เริ่มแรกเลยก็ ทำอาชีพทั่วไปตัดไม้ยูคอกยูคาปกติแต่พอ
ครับผม ครับ
เหมือน ได้ไปรู้จักกับร้านค้าไม้เก่า
ครับ
เขาหาไม้ประเภทนี้ให้หน่อย
ครับ
เราก็เริ่ม หาให้เขาพอหาให้เขาเสร็จปั๊บ ก็จะมีเหมือนคนฝั่งทางประเทศลาวติดต่อไปหาหนู
ครับ ครับ
ว่าอยากได้แบบเนี้ยหาให้หน่อยเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนมาจาก หาให้ไม้เก่าแล้ว ให้เขาให้ต้นละ500ต้นละพันให้หาให้
ครับ
ก็มาเปลี่ยนให้คนลาวคนลาวก็ให้ต้นละพัน 1,500ได้เยอะขึ้นมาหน่อยพอเสร็จปั๊บ
ครับ
เหมือนประมาณว่าหลายๆอย่างมันเริ่มพลิกผันเรามองเห็นแล้วมันเยอะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ทำไม้สดไม้ผิดกฎหมายที่แบบตัดในป่าอะไรคือเอาตาม
ครับครับ มันเป็นไม้เก่า
หมู่บ้านคนค่ะ
ครับมันเป็นไม้เก่า
ก็คือเปลี่ยนเสาบ้าน เจ้านี้เขาจะขายหนูก็เอาเสาปูนเนี่ยไปเปลี่ยนแล้วเอาเสาไม้พยุงออกมา
ครับ ครับ
ก็ศึกษาดูก็ดูเหมือนประมาณว่าข้อกฎหมายตรงเนี้ยมันไม่ผิด ไม้เก่าผ่านการใช้งานมาแล้ว2-5
ครับ
ปีไม่ผิดกฎหมายเราก็เลยเหมือนประมาณว่าชะล่าใจตรงนั้นว่า
ครับ ครับ
ทำ พอได้เงิน ก็เหมือนปกติคนทั่วไปได้เงินเยอะโลภ
ครับ
ก็ทำไปเรื่อยๆเปิดลานใหญ่โต ก็รับซื้อจากลูกน้อง
ทำเป็นล่ำเป็นสันเลย
เป็นล่ำเป็นสันก็ตำรวจเขาก็เข้ามาดู
ครับ
ก็เราก็แสดงให้บอกว่ามี ทะเบียนการค้านะมีทะเบียน
ครับ
พาณิชย์อะไรถูกต้องหมดตามข้อกฎหมายหมดเลย
คิดว่าถูกกฎหมายแล้ว
คิดว่าถูกกฎหมายหมดเลยคือตำรวจกรมป่าไม้อะไรเขามาดูหมด
ครับ
แต่เขาทำอะไรเหมือนประมาณว่ามันข้อกฎหมายตรงเนี้ยทำอะไรไม่ได้
ครับ
แต่มันเป็นเหมือนประมาณ จังหวะของ ทหารอะ
ครับ
ที่เขา ปฏิวัติอะไรไม่รู้หนูก็ไม่เข้าใจข้อการเมือง
ครับครับ
เข้ามาปั๊บ เขาก็มาจับรอบแรกเขาก็มาดูตรวจสอบแล้วกรมป่าไม้มาตรวจ ผู้ชำนาญการมาตรวจอะไรผ่านยกฟ้อง
ครับผม
ก็ไม่ฟ้องกัน คราวนี้ก็ ประมาณ 4-5 เดือนมาใหม่อีกก็เป็นชุดของ
ครับ
DSI คราวนี้มาจับ
ครับผม
ก็คราวนี้ก็เหมือนดินไม่ได้แล้ว
ครับ
มัน
เขาต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันเป็นไม้พยุงหรือเปล่า
ใช่ค่ะเป็นไม้พยุงหรือเปล่าผ่านการใช้งานมาหรือไม่อะไรเงี้ย
นะฮะ ครับ
มีที่มามันไม่มีที่มาที่ไปดิ
คือผมถึงบอกว่าเอกสารนะฮะมันสำคัญ
มันไม่มีที่มาที่ไปค่ะ
เอกสารเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าถ้าคุณมีเอกสารตั้งแต่แรกจบเลยทำไมต้องมีเอกสารครับเพราะว่าพืชนะฮะถ้าเป็นไม้ชนิดอื่นไม่เป็นไร แต่คุณรู้ไหมว่าไม้ห่วงห้ามเนี่ย153รายการ มันมีไม้พยุงในนั้นด้วยแล้วไม้พยุงเนี่ยคือไม้ห่วงห้ามของประเทศไทยและที่สำคัญคือมันติดมติครม. 2551เอาแค่ไม้ห่วงห้ามเนี่ยพี่ยังไม่ต้องส่งออกข้ามประเทศก็แล้วกันเอาแค่มีไว้ในครอบครองในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ต้องถามมาที่มาที่ไปมีใบไหมเอกสารไหม ถ้าไม่มีเอกสารทุกอย่างก็จบ
ค่ะ
แล้วเขาพิสูจน์แล้วว่าเป็นไม้พยุงถ้างั้น DSI ไม่จับแน่นอน
ค่ะ
ถ้าเป็นไม้อย่างอื่นเนี่ยมันคือได้มันไม่ใช่ไม้ห่วงห้ามแต่ดันเป็นไม้พยุงนะฮะเพราะฉะนั้นบอกไว้เลยนะครับไม้พยุงเนี่ยถ้ามันผิดกฎหมายเนี่ยตั้งแต่แรกคือไม่มีใบคำว่าไม่มีใบนี่คือเถื่อนนะฮะ
ไม่มีที่มาที่ไปคือหลักๆเลยเขาเอา
ไม่มีที่มาที่ไปนั่นคือเถื่อน
คุณต้องไปเอามาจากไหนแน่ๆเขาประมาณเนี้ย
ใช่
เพราะหนูบ้านหลังนี้หนูก็ชะล่าใจซื้อขายกันอยู่จ่ายเงินเขาแต่ไม่มีใบคุณไปตัดมาจากไหน30
มีใบไหม
ปี 50 ปีที่แล้ว
ถึงจะมีใบนะฮะถึงจะมีใบเนี่ยแต่มันเป็นพยุง
ค่ะ ค่ะ
คำว่าพยุงเนี่ยไม้พยุงนี่คือไม้ห่วงห้ามของประเทศไทยตอนนี้ยังเป็นไม้ห่วงห้ามอยู่นะครับการที่คุณบอกว่าปลูกได้ตัดได้ขายได้ในพื้นที่ของตัวเองอันนั้นมันเป็นกฎหมายใหม่ซึ่งเขาแก้มาตรา 7 ของพรบ 2484 นะครับพรบไม้ห่วงห้ามเพราะฉะนั้นเขาแก้มาบอกว่าถ้าที่มันเป็นโฉนด ที่เป็นโฉนดไม้ห่วงห้ามให้ถือว่าไม่ใช่ไม้ห่วงห้าม อันนี้คือเป็นไม้ใหม่ที่แต่ต้องแจ้งนะ ต้องแจ้งก่อนตัดเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเอกสารมันก็ต้องมีเขาต้องมีเอกสารให้ แต่ที่แน่ๆของคุณพี่เนี่ยเอาไม้จากบ้านนั้นบ้านนี้ซึ่งเป็นไม้เก่ามาแต่มันเป็นไม้พยุง
ใช่ ไม้พยุง
คราวนี้ไม้พยุงเนี่ยถ้าไม่มีเอกสารคือจบเลย
จบ
นะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเวลาเราทำธุรกิจไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย มันก็คือไม้พยุงนะฮะเพราะฉะนั้นไม้พยุงทั่วทั้งประเทศไทยทั่วโลกเลยถ้าคุณไม่มีเอกสารผมจะบอกให้นะครับว่าแม้แต่พยุงที่มาจากแอฟริกามาจากลาตินอเมริกานะครับมาจากอินเดียมาจากมาดากัสการ์จะส่งออกไปยังประเทศจีนสมัยก่อนอยากตัดเมื่อไหร่ตัดไปเลย จีนไปรับซื้อหมดจนป่าไม้เขาเจ๊งจะหมดละจะพังหมดทั้งโลกละ แล้วคราวนี้พอไซเตสรู้เรื่องนี้มาปุ๊บไซเตสก็เลยออกกฎมาควบคุมเลยว่าไม้สกุลเดอร์เบเกียทั้งหมดเลยดันเบเกียทั้งหมดนะฮะ เป็นไม้ห่วงห้ามประเภท2นะครับของติดบัญชีไซเตสเพราะฉะนั้นการที่จะนำเข้าหรือส่งออกแต่ระหว่างประเทศแต่ละประเทศจะต้องขึ้นทะเบียนกับไซเตสประเทศนั้นๆซึ่งประเทศไทยก็คือไซเตสประเทศไทยก็คือสำนักคุ้มครองพืชกรมวิชาการเกษตรอันนี้คือไซเตสประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้าเราขึ้นทะเบียนกับไซเตสประเทศไทยแม้แต่พยุงไทยของท่านนะถ้าใครจะออกให้ได้เนี่ยคือไซเตสประเทศไทยเนี่ยไซเตสต้องเป็นคนออกแล้วก็กรมป่าไม้ก็ต้องรับรู้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เสี่ยง แล้วพี่พลาด เคยพลาดมาแล้วแบบนี้แล้วทำไมถึงสนใจไม้ฮวงหัวลี่ครับ
ค่ะ ก็ เหมือน เราเหมือนกับ คุกคีกับเรื่องไม้เรื่องอะไรมาเยอะ
ครับ
ก็ พอออกจากคุกมา
ครับ
ได้4 เดือนอะได้2 เดือนก็มาเริ่มศึกษาว่าเราจะเริ่มต้นยังไงเหมือนคน
ครับ
ออกมาจากคุกก็เหมือนติด เหมือนศูนย์อะเริ่มจากหนึ่งใหม่
ครับครับ
ก็เลยมาเหมือนมันเห็นผ่านๆว่า พยุงมันมีพยุงไหหลำด้วยเหรอมีพยุง
ใช่ครับ
ฮวงหัวลี่ด้วยเหรอ แล้วมันจะผิดกฎหมายไหม อะไรประมาณเนี้ยก็ศึกษาอยู่ใน
ครับ
YouTube ศึกษาดูหมด ก็มาเอะใจตรงที่ว่าเอ้าส่งเอามันส่งออกได้ ทำไมมันไม่ผิด คือเราไม่อยากไปย่ำอยู่ที่เดิมว่าต้องแบกไม้วิ่งหนีต้
ต้องลักลอบอยู่ตลอดไป
องลักลอบอยู่ตลอดไปแล้วแบบ
ตายพอดี
กินข้าวอยู่ใครมาจอดรถก็ตกใจอะไรเงี้ยเหมือนแต่ก่อน
ไม่สบายใจ
มัน นอนอยู่บางทีบางกลางคืนอ่ะรถมาหลายๆคันเอามาอะไรมาเลยคือตกใจอ่ะ เขามาอะไรอะไรยังไงกับเราก็ไม่รู้ ใช่ค่ะเหมือนพ่อหวาพ่อวงอ่ะแต่พอ
อัน
มาศึกษาตัวนี้มันมีเอกสารควบคุมมีการ เหมือนพี่โต้งบอกว่า มันสามารถส่งออกได้
ครับ
ถูกกฎหมาย
ถ้าเราถูกต้องตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
เรา ทานข้าวสบายใจเลยถ้าตำรวจมาก็เชิญครับทานข้าวด้วยกันสบายใจมันยังดีกว่าการที่เราอยู่กับไม้พยุงซึ่งไม่มีใบอ่ะคือมันเสี่ยงมากพี่ต้องติดถึง4 ปีเลยเหรอ
ก็
ต้องนานขนาดนั้นเลย
ศาลตัดสินมาแรกก็13 ปี
โอ้โห
ชั้นต้น13 ปี3 เดือน 15 วันหนูจำขึ้นใจเลย
13 ปีนะครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะ
ค่ะก็มาสู้ก็เข้าคุกก็ประกันตัวออกก็มาสู้คดีต่อศาลอุทธรณ์ทับมาเป็น26 ปี 7 เดือน
โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
ปรับอีก 3 ล้านบาท
ปรับไป3 ล้าน
ใช่ค่ะแล้ว
แต่ของกลางยึดไหมฮะยึดหมดเลย
ยึดก็ยึดไปไว้หมดเลย
สรุปแล้วของกลางเนี่ยคือมูลค่ามันก็เยอะผมว่าหลายสิบล้านอะ หายไปเลย
ก็
เพราะฉะนั้นที่พี่ทำธุรกิจพวกนี้มาคือเราอุตส่าห์เก็บเงินเก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆหายไปทั้งของกลางหายทั้งเงินทั้ง
หายทุกอย่างค่ะเพราะ
ทุกอย่างแล้วต้องมาสู้คดีอีก
สู้คดีดิ้นรนเพื่อตัวให้ตัวเองให้ติดน้อยที่สุดหรืออยากให้ยกเลยก็บางทีกับข้อกฎหมายเนี่ย เราก็โง่ เราเหมือนไม่รู้ข้อกฎหมายเลยก็
ครับ ไม่รู้ดีกว่าฮะ
มีคดีปั๊บก็ทนายอย่างเดียวทนายบางคนเขาเข้ามาหาเราเราก็ไม่ได้หวังจะช่วยเรานะเขาหวังเงินหวังอะไรหลายๆเรื่องที่แบบ
ครับ
คือซิกแซกเอาของเราให้ได้เอาให้เยอะที่สุดก็เลยเหมือนพลาดกันมาเยอะแล้วก็ไม่อยากพลาดอีก
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเริ่มใหม่ก็อยากเริ่มตรงที่มันถูกต้องที่มันดีต่อเราดีต่อคนที่เราทำด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้คิดว่ามั่นใจหรือยังครับกับตัวนี้
มั่นใจ
คือศึกษามาเยอะไปดูมาหลายคลิปดูมานู่นนี่นั่นไม่ได้คลิปอย่างเดียวนะก็คือเรามาคิดไต่ตองแล้วว่าสิ่งที่เขาพูดมาสิ่งที่เขาทำมาเนี่ย
ศึกษา ค่ะ
ต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยพยุงฮวงหัวลี่คือมันเป็นไปได้จริงในทางปฏิบัติทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาก็ปลูกกันทั้งประเทศไทยเห็นแล้วฮะเจ๊เล็กเห็นแล้วใช่ไหม
ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
ไปดูทุกจังหวัดจริงๆปลูกทั้งประเทศไทยเพราะฉะนั้นการที่คนทั้งประเทศไทยเนี่ยมันจะหลอกคนทั้งประเทศไทยเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นที่เราพูดเนี่ยคือเรื่องจริงทั้งนั้นนะฮะเพราะเราจะหลอกคนทั้งประเทศเนี่ยมันหลอกไม่ได้แน่นอนแล้วหน่วยงานราชการก็มี DSI ก็มีอะไรก็มีถ้าสมมุติว่าเราทำผิดกฎหมายนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเข้ามาเอง
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆเราอยู่ได้
มาแน่ๆ
2-3 ปี 3 ปีแล้วนะครับที่เราส่งเสริมให้ปลูกเนี่ยคือเรามีความจริงใจกับเกษตรกรมีความจริงใจว่าเราจะหาพืชชนิดใหม่ที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงและถูกต้องตามกฎหมาย ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเพิ่มมูลค่าของไม้พยุงที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนำเงินจากประเทศจีนกลับมาให้ประเทศไทยให้ได้อย่างถูกต้องคือทุกวันเนี่ย พยุงไทยนี่ผมบอกเลยนะว่าพยุงไทยนี่เสียโอกาสมากนะครับสำหรับประเทศไทยถ้าส่งเสริมให้มันเป็น พืชถูกกฎหมายตั้งแต่แรกเนี่ยป่านนี้มันจบไปละ
ค่ะ
แต่มันในเมื่อเรารอไม่ได้เรารอไม่ได้ไม่รู้เมื่อไหร่คุณจะเปลี่ยนกฎหมายนะฮะกฎหมายนี่มันก็ยังย่ำอยู่กับที่แบบนี้นะครับมันเปลี่ยนไม่ได้ ในเมื่อเปลี่ยนไม่ได้เราก็มาตัวที่มันทำได้สิครับตัวที่มัน ทำได้ตั้งแต่แรกมันถูกต้องที่แน่ๆก็คือตัวนี้นะครับมันไม่เคยมีในป่าเมืองไทยนะฮะเขาเรียกว่าพยุงฮวงหัวลี่เนี่ยมันไม่เคยมีในป่าเมืองไทยมันอยู่ใน บัญชี2ไซเตสก็จริง ในเมื่อมันไม่เคยมีในป่าเมืองไทยก็ไม่ต้องทะเลาะกับกรมป่าไม้ว่าคุณไปตัดมาจากป่าหรือเปล่าคุณไปเอาไม้เถื่อนไม้ผิดกฎหมายมาหรือเปล่าแต่เราต้องมาลบกับกรมวิชาการเกษตรนะครับนิดนึงในไซเตสของประเทศไทยว่ากล้าที่คุณเอามาปลูกนั้นขึ้นทะเบียนกับไซเตสหรือยัง
ค่ะ
ตัวนี้ต่างหากที่สำคัญ เราทำมาแล้วนะครับเราทำหงมู่ทำมาเรียบร้อยแล้วส่งออกได้จริง ส่งออกไปหลายประเทศนะครับส่งออกต้นกล้าที่ผมทำส่งออกต้นกล้าเนี่ยทำไมผมต้องส่งออกต้นกล้าเพราะว่าผมอยากจะ ทดสอบผมอยากจะทดลองว่าก่อนที่ผมจะบอกเกษตรกรทั้งประเทศไทยเนี่ยผมไม่เคยพูดมาก่อนหน้านี้นะผมหลังจากผมส่งออกเรียบร้อยผมถึงมาพูดนะฮะว่ามันส่งออกได้จริงเพราะผมส่งออกไปแล้ว ส่งออกเนี่ยผมจะถามเจ้าหน้าที่ทุกคนว่าผมส่งออกได้จริงไหมเขาบอกส่งออกได้อ่ะผมเลยลองพิสูจน์เลยส่งออกได้แล้วคราวนี้ก็เลยถามเขากลับว่าเวลาผมส่งออกแบบนี้ผมจะรับซื้อไม้คืนจากประเทศลาวจากประเทศพม่าข้ามกลับมายังประเทศไทยได้ไหม เขาบอกว่าได้ 100% เพราะอะไรในเมื่อมันถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับมันถูกกฎหมายตั้งแต่แรก ส่งออกได้เมื่อไหร่คุณก็ส่งนำกลับเข้ามาได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมต้องเดือดร้อนไหมผมไม่ต้องเดือดร้อนคราวนี้ผมอยากฝากเจ๊เล็กนะครับว่าถ้าสมมติเจ๊เล็กนี่ก็คือเป็นตอนนี้นะครับทำร่วมกับหงมู่นะฮะก็คือพยายามที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยมีทางเลือกใหม่ๆได้ปลูกไม้เขาเรียกว่าพยุงฮวงหัวลี่นะครับพยุงไหหลำพยุงเวียดนามที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องแบบนี้เรียบร้อยเราซื้อกลับคืนมาเพราะเราต้องการฝีมือของเจ๊เล็ก เจ๊เล็กมีฝีมือในเรื่องอะไรฮะฝีมือในเรื่องของการหาไม้ว่าเกษตรกรปลูกอยู่ตรงไหนทำอะไรยังไงตัดไม้ยังไงแซะกระพี้ไม้ยังไงเพราะเจ๊เล็กต้องเก่งแน่นอนเรื่องนี้มีทีมงานนะฮะแต่ว่าทีมงานนี้จะไม่ทำผิดกฎหมายต่อไปนะครับทีมงานนี้จะทำพยุงถูกกฎหมายแล้วเราจะทำกันเป็นทีมเป็นทีมก็คือเกษตรกรถือว่าเป็นทีมของเราเกษตรกรที่ซื้อต้นกล้าไปปลูกคุณอย่ามองนะครับว่าธุรกิจต้นกล้านี่คือธุรกิจหลักของเราไม่ใช่เลยฮะธุรกิจหลักของบริษัทหงมู่เนี่ยคือธุรกิจขายไม้เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณจะมีไม้ที่มันไม่เคยมีในประเทศไทยมาก่อนท่านต้องเริ่มจากต้นกล้านะครับต้นกล้าและต้นกล้าทุกต้นเนี่ยขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน 100% ระวังนะครับในเรื่องของกล้าเถื่อนนะฮะกล้าเถื่อนนี่ผมพูดด้วยใจนะผมไม่ได้มองว่าผมอยากจะขายของ ผมบอกเกษตรกรเลยนะครับ คือถ้าท่านจะซื้อที่ไหนก็ได้ท่านจะไปซื้อตามตลาดนัด ท่านจะไปซื้อตามร้านขายต้นไม้ก็ได้นะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยนะแต่อย่าลืมถามนะครับว่าถามผู้ขายด้วยมีใบรับรองไหมขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรหรือยังขึ้นทะเบียนกับไซเตสหรือยังแล้วฉันจะส่งออกได้ไหมถามด้วยนะฮะและเรียบร้อยอย่าลืมเก็บหลักฐานนะครับเก็บหลักฐานไว้ด้วยถ้าถามเขาเรียบร้อยปุ๊บให้เขาเซ็นรับรองก็ได้ว่าเขารับประกันว่ามันมี
ค่ะอยู่ใน ถาม
ใบจากไซเตสแบบนี้นะครับขึ้นทะเบียนแบบนี้ถ้าสมมุติไม่มีใบเขาไม่มีใบจริงเขาอะไรเขาหลอกลวงเนี่ยก็คือว่าดำเนินคดีได้ตามกฎหมายนะครับเพราะว่าท่านปลูกไปแล้วท่านเสียเวลา10 กว่าปีใครรับผิดชอบ
ค่ะ
ท่านปลูกเสียเวลา10 กว่าปีมันส่งออกไม่ได้คุณไม่มีใบอะไรเลยตั้งแต่แรกแต่ถ้าเขาบอกว่ามีใบนี่คือท่านดำเนินคดีได้เลยนะฮะ 100% และอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาบอกว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนอะไรสักอย่าง เป็นกล้าที่เขาท่านให้ท่านเข้าใจ ตรงๆเลยว่านั่นคือกล้าเถื่อน คำว่ากล้าเถื่อนคือกล้าที่ มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่แรกคุณไม่ได้ขึ้นทะเบียนอะไรเลยตั้งแต่แรกมันส่งออกไม่ได้นี่มันสำคัญส่งออกไม่ได้ปลูกไปแล้ว
น่ากลัวด้วย
น่ากลัวครับ10 ปีผ่านไปมันเสียเวลาฮะ แล้วท่านถ้าท่านจะขายให้ใคร10 ปีผ่านไปมันส่งออกไม่ได้เพราะตลาดอยู่ที่ประเทศจีน
ค่ะ
คนที่ซื้อเนี่ยถามคุณพี่ว่าจะเรียกว่าที่ส่งออกไปข้ามไปยังประเทศลาวข้ามไปยังเวียดนามสุดท้ายก็ไปจีนอยู่ดี
ค่ะ
คือจีนเป็นคนซื้อสุดท้ายปลายทางแต่ถ้ามันส่งออกไปจีนไม่ได้ มันก็จบท่านจะขายในเมืองไทยผมถามว่าใครจะซื้อเคยมีคนไทยซื้อไหมครับไม้พยุงซื้อแล้วมาใช้ในเมืองไทยเนี่ยแหละ
ไม่มีค่ะ
<laughs> อันนี้
แต่คือคนไทยก็ซื้อจริงแต่เขาเอาไปไหน
เอาไปขายต่อ
ใครต่ออะไรยังไงหนูไม่ได้ถามต่อแต่คือเขาก็พาคนจีน
ขายต่อ ใช่
ค่ะเขามาซื้อกับหนู
ใช่แต่ที่แน่ๆคือคนไทยจะซื้อแล้วมาทำโต๊ะเก้าอี้ใช้เองเนี่ยมันไม่มีแน่นอนเพราะราคามันแพง
ไม่ แพงมากกิโลละเลยค่ะ
นะฮะ confirm เลยว่าไม่มี
ไม่มีไม่มี
คนไทยเพราะฉะนั้นถ้าส่งออกไปจีนไม่ได้ทุกอย่างจบ
ค่ะ
นะฮะ อยากจะให้เจ๊เล็กนะครับฝากเกษตรกรทางบ้านด้วยครับว่า ทำพยุงไทยทำไม้ไทยมาเนี่ยมันเจ็บใจขนาดไหนว่าทำมาแล้วมันผิดกฎหมายในเมื่อมันผิดกฎหมายอยู่อย่างนั้นอะ
ค่ะ
แล้วเราจะต้องลักลอบอยู่ตลอดไปเนี่ยมันรู้สึกไม่ดีเลย จากนี้ไปเจ๊เล็กทำธุรกิจนี้ไม่ต้องลักลอบอีกต่อไปละ สมมติมันโตขึ้นมาเป็นไม้ตอนนี้ผมส่งเสริมปลูกไว้3 ปีมันก็มีต้นกล้ามันมีต้นไม้ที่เกษตรกรนี่ปลูกไปแล้วนะครับ 2-3 ล้านต้นนะ 2-3 ล้านต้นตอนนี้รู้ไหมว่า 2-3 ล้านต้นนี้ของคือ 2-3 ล้านท่อน เจ๊เล็กจะไปตัดไหวไหม
อืม
ไปแซะกับพีไม้ไปอะไรช่วยกันนะทำตรงนี้นะมันเป็นธุรกิจถูกกฎหมายเจ๊เล็กก็มีความแข็งตรงที่ว่าทีมงานเก่งทีมงานเก่งถ้าเจอต้นไม้ต้นนี้มาปุ๊บเนี่ยเขารู้เลยว่าควรจะต้องทำยังไงเรียบร้อยทำตรงนี้ปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็ เอาเงินจากคนจีนมาให้เกษตรกรไทยช่วยกันนะเราก็เป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะทำให้ธุรกิจนี้มันเดินต่อไปอย่างราบรื่นเจ๊เล็กฝากท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะก็อยากฝาก สำหรับคนที่อยากปลูกหรือสนใจเรื่องไม้พยุงฮวงหัวลี่คืออยากทำให้มันถูกอย่าไปซื้อต้นกล้าเถื่อนเพราะว่าถ้ามันไม่ถูกแต่ที่แรกแล้วอ่ะมันจะผิดจนตัดเลยแล้วก็ไม่สามารถส่งออกได้แล้วเหมือนประมาณว่าถ้าเราทำผิดแล้วเนี่ยราคามันก็ไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เราทำเหมือนอย่างลักลอบเนี่ย
ถูกครับ
เอาหนูง่ายๆหนูเป็นคน ทำมาค้าขาย
ครับ
ลักลอบอย่างมากก็ได้ต้นละ5,000แต่ถ้าเป็นอย่างถูกก็ขึ้นมาเป็น 8,000 10,000 มันจะอัพเป็นคนละอย่างเพราะว่าคำว่าลักลอบมันจะมีความเสี่ยงของเขาที่เขามาซื้อ
ครับ ครับ
เพราะหนูประมาณว่าหนูจะรู้เรื่องตลาดอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
ก็อยากให้ถ้าปลูกก็อยากให้มันถูกไว้ก่อน1%การลงแก่นด้วยเขา
เคยเห็น
เอาง่ายๆพี่โต้งทำมาจนเหนื่อยหมดแล้วเราแค่มาทำตามเขาเรามาปลูกตามเขา
ครับ
สายพันธุ์เขาก็รับรองมาหมดแล้ว
ครับ
ราคาการส่งออกพี่โต้งทำให้เราหมดแล้วเราแค่มาปลูกรออีก8 ปี 10 ปี ดูแลให้เขาดีดูแลให้เขาโตแล้วก็ให้พี่โต้งหรือให้หนู ไปดู ทำเงินให้แค่นั้นเองไม่เหนื่อยเลย
ครับ ก็ ไม่ใช่ว่าให้ผมนะฮะที่จริงนะให้เกษตรกรนั่นแหละแต่เราด้วยกัน
ค่ะ
เราถือว่าเป็นฟันเฟืองช่วยกันดีกว่า เพราะยังหงมู่นะครับหงมู่เนี่ยอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรจริงๆนะคือเราทำมาตั้งแต่แรกเนี่ยคำพูดผมตั้งแต่วันแรกจนถึงเดี๋ยวนี้เหมือนกันแล้วผมทำให้ท่านเห็นนะฮะต้องวิ่งไปทั้งประเทศไทยทุกจังหวัดไปดูทำไมดูเพื่ออะไรครับดูเพื่อเกษตรกรอยู่ที่ไหนบ้างเขาปลูกประสบความสำเร็จไหมนะครับถ้าปลูกแล้วไม่สำเร็จมันก็เสียเวลาเสียโอกาสที่จะปลูก คือท่านปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จจะส่งเสริมทำไมนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งเสริมแล้วเราพูดปากเปล่าเรานั่งที่ออฟฟิศท่านก็ปลูกไปนะครับทำตามตรงนี้ไปท่านเคยดูไหมว่าเขาเจอปัญหาอะไรบ้างผมไปมาทั้งประเทศไทยผมรู้เลยว่าปัญหาของเกษตรกรเนี่ยตัวนี้มันเป็นพืชชนิดใหม่นะครับมันจะต้องมีการดามไม้มันต้องนู่นนี่นั่นแต่ที่แน่ๆข้อมูลในคลิปมีนะฮะในคลิปวิดีโอคลิป
ค่ะ
YouTube เนี่ยท่านทำตามตรงนั้นนะครับ แล้วถ้าติดปัญหาตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย ได้นะครับก็คือปรึกษาทางหงมู่ได้ตลอดเวลาตอนนี้คุณพี่ก็เป็นตัวแทนอยู่ที่บึงกาฬใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บึงกาฬอยู่ที่ไหนครับ
อำเภอบึงโขงหลงค่ะ
บึงโขงหลงถ้าสมมุติว่ามี เกษตรกรท่านใดสนใจที่จะ รับต้นกล้าหรืออะไรยังไงได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะครับขอเบอร์โทรหน่อยฮะ
เบอร์โทร 093-089-1587 ค่ะ
ครับอันนี้เจเล็กนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะเจเล็กเนี่ยอยู่ที่บึงโขงหลงนะฮะอันนี้เป็นตัวแทนก็ท่านใดที่อยู่แถวบึงกาฬแถวบึงกาฬนครพนมสกลนครจังหวัดใกล้เคียงนะฮะหนองคายก็ได้
ค่ะ
ก็สามารถที่จะติดต่อไปที่เจเล็กได้เลยนะครับว่าเราเปิดเป็นตัวแทนอยู่ตรงนั้นละ
ค่ะ
ฝากท่านดูแลเกษตรกรทางนู้นด้วยถ้าปลูกแล้วให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรียบร้อยเราก็จะเก็บไม้เก็บอะไรเนี่ยส่งไปยังประเทศจีนก็นำเงินกลับมาให้เกษตรกร เราโตไปด้วยกันกับเกษตรกรถ้าเจเล็กคิดได้แบบนี้สบายสบายแน่นอนเพราะว่ามันโตไปด้วยกันมันไม่ต้องมาขัดแย้งกับใครเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเอกสารทุกอย่างถูกต้องนะฮะมีบริษัทหงมูกเนี่ยอยู่ข้างหลังรองรับอยู่แล้วนะครับว่าในเรื่องของพวกนี้ในเมื่อเราทำถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใครทำถูกกว่านี้อีกถูกต้องมากกว่านี้อีกผมก็ไม่รู้แล้วในประเทศไทยมันมีใครนะฮะผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับถ้าสมมุติว่าทางราชการหรือทางอะไรก็ยังบอกว่ายังไม่ถูกอีกผมก็ไม่ยอมเหมือนกันนะฮะเพราะว่าผมในเมื่อผมทำถูกทุกอย่างแล้วมันเป็นทางเลือกใหม่ให้เกษตรกรทางเลือกดีๆที่จะปั่นเงินมาให้เกษตรกรนำเงินจากประเทศจีนกลับมาประเทศไทยถ้ามีใครขัดขวางกระบวนการนี้ผมไม่ยอมแน่นอน 100% นะครับยังไงหัวเด็ดตีนขาดผมก็ไม่ยอมนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เราทำมามันเหนื่อยฟรีผมไม่ยอมนะฮะก็คือเราไม่มีช่องทางอื่นที่จะเลือกแล้วนะครับพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างผ่านมาหมดแล้วล้มลุกคลุกคลานอยู่อย่างนั้นปลูกอะไรมันก็ถูกไปหมดนะตอนนี้มันมีพืชที่แพงๆมา เรื่องที่ว่าหลายๆท่านก็มองว่าวันหนึ่งรัฐบาลอะไรจะเปลี่ยนกฎหมายได้ไหม เขาอาจจะเราปลูกไปแล้วโตไปแล้วเขาไม่ให้ส่งออกหรืออะไรผมบอกเลยนะครับ 100% ว่าเขาไม่มีสิทธิ์นั้นเลยคุณจะเป็นรัฐประเทศไทยคุณแต่คุณออกจากสหประชาชาติไม่ได้คุณออกจากอนุสัญญาไซเตสไม่ได้เพราะไซเตสเป็นแขนงหนึ่งขององค์การสหประชาชาติเพราะฉะนั้นกฎหมายของประเทศคุณไม่ว่าคุณจะเป็นประเทศใหญ่แค่ไหนขนาดประเทศจีนคุณก็ไม่สามารถที่จะออกกฎหมายมาเพื่อที่จะขัดกับไซเตสได้ 100% เพราะฉะนั้นให้ความมั่นใจเกษตรกรนะครับว่าตัวนี้มันไม่ได้ขึ้นกับกฎหมายไทยอย่างเดียวนะครับตัวนี้มันขึ้นพยุงฮวงหัวลี่เนี่ยมันขึ้นกับเป็นกฎของไซเตสนะครับกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นเขาคุ้มครองเราอยู่แล้วนะฮะท่านปลูกไปเถอะปลูกไปแน่นอน 100% มีตลาดเจ๊เล็กก็บอกแล้วว่าให้ความมั่นใจแล้วว่าทำธุรกิจไม้พยุงไทยมาตั้งนานเนี่ย รู้เลยว่าตลาดมันมีจริง
ค่ะ
และมีเท่าไหร่ก็ไม่พอไม้สกุลพยุง
ไม่พอ ค่ะ
แล้วมีแต่จะแพงขึ้น
แพงขึ้น
มีแต่จะแพงขึ้นแพงขึ้นยิ่งผิดกฎหมาย
แพงขึ้นเรื่อยๆ
ยิ่งรัฐบาลของประเทศนั้นประเทศนี้มาบีบมากดดันให้มันผิดกฎหมายไปเรื่อยๆมันยิ่งแพงไปอีกนะครับราคาถีบตัวสูงขึ้นมาเยอะแยะเพราะฉะนั้นเกษตรกรนะครับ หันมาปลูกตัวนี้ดีกว่านะท่านทำการเกษตรอย่างอื่นอยู่แล้วไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้มีตัวนี้นะครับมาเสริมเพื่อที่จะเป็นรายได้ก้อนโตในระยะยาวของท่าน10 ปีนะครับ10 ปีนี่เป็นเงินเกษียณเป็นเงินเกษียณหรือเป็นเงินสำหรับลูกหลานก็ได้เป็นเงินก้อนโตเลยแหละนะครับท่านทำการเกษตรท่านจะปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นก็เอาตัวนี้ไปเสริมได้หรือบางท่านถ้าสมมติว่าอย่างยางพารามันหมดอายุนะฮะถ้าท่านจะปลูกท่านจะกลับไปปลูกยางพาราอีกไหม4 โลร้อย 5 โลร้อยนะครับถ้ามันหมดอายุเรียบร้อยปุ๊บท่านคิดว่าเฮ้ยตัวนี้ลองมาศึกษาเปิดใจนะครับศึกษาดูก่อนถ้าไม่พอใจก็ไม่ปลูกก็ได้ไม่เป็นไร แต่ท่านเปิดใจมาศึกษาดูก่อนว่ามันแพงจริงมันดีจริงไหมพูดคำพูดพวกนี้นะครับ มันเราไม่ได้บอกว่า เพราะคำพูดอย่างเดียวนะครับเพราะเชื่อผมอย่างเดียวให้ดูที่การกระทำนะว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยดูแลเกษตรกรทั้งประเทศไทยจริงไหมไปจริงไหมทำแบบนี้จริงไหมนะครับให้ตามไปดูแล้วก็เราทำมีเครือข่ายปลูกทุกจังหวัดแล้วในประเทศไทยตอนนี้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ปลูกรีบปลูกนะฮะท่านใดที่ปลูกมา2 ปี 3 ปีแล้วเขาก็เหลือเวลา7 ปีมันใช้เวลาแค่10 ปีเท่านั้นนะครับที่จะขุดขายได้ มันจะนับถอยหลังเรื่อยๆถ้าท่านเริ่มปลูกวันนี้ท่านก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ10 ปีมันจะย่นถอยหลังไปอย่างเดียวเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณเจ๊เล็กที่กรุณา เป็น ถ่ายทอดเป็นวิทยาทานนะประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้สำคัญมาก
สำคัญค่ะ
คือเขาเรียกว่าถ้าเดินทางผิดนะฮะเส้นทางมันมีหลายเส้นทางมาก
คุกจริงๆ
ถ้าเดินทางผิดนี่ เสียเวลาเสียโอกาสเสียดายเสียเงินเสียทองเสียทุกอย่างนะครับ
<laughs> ค่ะ
ถ้าทำถูกตั้งแต่แรกนะครับถ้าคุณไปถูกทางในอย่างน้อยๆคุณเดินช้าหน่อยนะครับแต่มันก็ไม่มีอะไรมันมีความสุขอะมีความสุขอย่างน้อยๆกินข้าวไม่ต้องระแวง
ไม่ต้องระแวง
นั่งทานข้าวกันอยู่ไม่ต้องระแวงรถใครมาอะไรเงี้ยถ้าเราทำถูกกฎหมายขอบคุณเจ๊เล็กครับที่กรุณา ให้เรา สัมภาษณ์นะครับแล้วก็เป็นวิทยาทานกับเกษตรกรทางบ้านนะครับเกษตรกรทางบ้านก็ได้รับความรู้และประสบการณ์เยอะแยะนะครับจากเจ๊เล็กกลับไปดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่กรุณาติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูทุกจังหวัดจังหวัดไหนที่ยังไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวท่านเห็นแน่นอน 100% สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ